สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ณ สนามมวยเวทีราชดำเนิน เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา 18:00 นเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 2 for you กด 24 นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผมวันนี้แซมซั่นก็จะหยิบยกมาให้ชมกันถึง 4 คู่เน้นๆ 4 คู่เน้นๆ 4 คู่เด็ดๆ 4 คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับ ที่ SMS 99 อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาเดี๋ยวแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่1นะครับก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะปะทะกันในพิกัด 102 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าพันโทวันนี้มาลดไป 0.1 ปอนด์อายุ 15 ปีสูง 160 เซนติเมตรมาจากบึงกาฬชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 จนถึง 70 ไฟปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัมสำหรับเจ้าพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกางเกงสีแดงแกเป็นมวยซ้ายแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทนอกได้ในดีวงในล็อกรัดฟัดตีก็เหนียวแน่นข้อแข็งแรงดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าพันโทชกฉลาดออกอาวุธได้รวดเร็วเลี่ยมเชิงก็ดีฝีมือไม่ธรรมดาเป็นแฝดน้องของเจ้าพันเอกนะครับผมสำหรับเจ้าพันโทแต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือฟอร์มช่วงหลังของแกที่แกชกเอาไว้ฟอร์มของแกก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่3ไฟหลังยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับสำหรับเจ้าพันโทก็ต้องรีบกลับมาทำไฟทำฟอร์มเพื่อเรียกศรัทธานะครับผมแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะสำหรับเจ้าสิงห์ชนะวันนี้แกมาลดไป 0.1 ปอนด์เช่นกันอายุ 20 ปีสูง 162 เซนติเมตรมาจากพัทลุงชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 50 จนถึง 60 ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายต่อแย้มสวนน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 54 กิโลกรัมสำหรับเจ้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยเข่าผสมฝีมือนะครับฝีมือครบเครื่องเลยอะสำหรับตัวนี้ประเภทนอกได้ในดีเหมือนกันวงในล็อกลัดฟัตตีก็เหนียวแน่นออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเลยอะสำหรับเจ้าสิงห์ชนะประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบไม่ย่นง่ายๆด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะ4ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในเมืองกรุงแกก็ชนะมาเพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเสมอ1ไฟแพ้ไปถึง2ไฟเลยฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงนะครับก็ต้องรีบกลับมาทำไฟทำฟอร์มนะครับผมสำหรับเจ้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะ ก็เป็นมวยฝีมือเจอกับมวยบู๊นะครับผมสำหรับคู่นี้มุมแดงเนี่ยมันจะเป็นรุ่นน้อง มันจะเป็นมวยฝีมือ อายุน้อยกว่าก็จริง แต่กระดูกการผ่านมวยและชั้นเชิงก็ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่า ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นรุ่นพี่นะครับผมมันจะเป็นมวยเข่า วันนี้จะได้เปรียบเรื่องเวทน้ำหนักปล่อยๆที่ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่า ต่อยกันในพิกัด 103 ปอนด์ก็เป็นน้ำหนักที่น้ำเงินมาถนัดมากกว่าด้วยนะครับทัศนะสำหรับคู่นี้นะ มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้าพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมากกว่าอยู่นะครับผมมองแล้วว่าเจ้าพันโทเนี่ยมันจะสู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลย กระดูกการผ่านมวยก็ดูเหมือนว่าจะผ่านมวยดีมามากกว่าด้วย น้ำเลี้ยงการซ้อมนะครับผมปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยแม่บอกได้เลยว่าน้ำเลี้ยงดีกว่าแน่นอน หากวันนี้พันโทมันเก็บกันและบังโต้ไปเรื่อยๆไม่พลาดท่าไปโดนอาวุธหนักๆก็มองแล้วว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับเปิดหัวคู่แรกมายังไงก็ขอออกเชียร์ไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีปะทะกับนมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปะทะกันในพิกัด 115 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าฉลามดำวันนี้มาลดไป 1 ปอนด์อายุ 18 ปีสูง 165 เซนติเมตรมาจากกัมพูชา ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 จนถึง 70 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายโหน่งบางทรายจังหวัดชลบุรี น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 58 กิโลกรัมสำหรับเจ้าฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรี แกเป็นมวยซ้าย แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องประเภทนอกได้ในดีฝีมือครบเครื่องจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำตั้งรับจับทางรอดักรอสวนก็แม่นยำด้วย แข้งซ้ายแกหนักจัดจ้านเลยอะเหลี่ยมเชิงดี ชกตุกติกมีลูกจุกจิกมากมาย เข้าถึงติดประชิดตัวยากเลยนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยอะสำหรับนักชกคนนี้3ไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ แกก็ชนะไปถึง2ไฟต์แพ้เพียงไฟต์เดียวเท่านั้น ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าฉลามดำแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับนมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่านมเปรี้ยวโตราชทันเดิมนั่นแหละครับผมสำหรับเจ้านมเปรี้ยววันนี้มาลดไป 0.3 ปอนด์อายุ 24 ปี สูง 163 เซนติเมตรมาจากบุรีรัมย์ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 70 กิโลกรัมสำหรับเจ้านมเปรี้ยวกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องคล่องเตะซ้ายหน้าขวาดีเลยนะครับผมสาดแข้งขวาได้หนักจัดจ้าน วงในขวางหน้าแทงแรงไปก็สม่ำเสมอด้วย ไล่แขนดี วงในมีศอกสลับลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลา อาวุธหนักคมเลยนะครับผมสำหรับเจ้านมเปรี้ยว ดักหมัดดักศอกแกออกได้แม่นยำแต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือห่างหายจากเวทีไปนานเลยนะครับผมสำหรับเจ้านมเปรี้ยวห่างหายจากเวทีไปราวๆ2 ปีไม่รู้ว่ากลับมาไฟต์นี้ร่างกายจะเข้าที่เข้าฟอร์มหรือยัง3ไฟต์หลังก่อนที่แกจะห่างหายนะครับผมแกก็ชนะไปถึง2ไฟต์แพ้มาเพียงไฟต์เดียวเท่านั้น กลับมาไฟต์นี้ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟต์นี้แกจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่สำหรับเจ้านมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยฝีมือเจอกับมวยฝีมือนะครับสำหรับคู่นี้หลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีเหมือนกันทั้งคู่ก็ต้องดูกันนะครับผมว่าสดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ มุมแดงเนี่ยมันจะเป็นรุ่นน้องวันนี้จะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงช่วงชก ฟอร์มช่วงหลังที่ชกเอาไว้ก็ดูเหมือนว่าจะชกมาสม่ำเสมอมากกว่าด้วยนะครับสำหรับเจ้ามุมแดง ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นรุ่นพี่นะครับผมวันนี้มันจะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยผ่านมวยดีๆมามากกว่าเยอะนะครับผมสำหรับเจ้านมเปรี้ยว แต่ว่าห่างหายจากเวทีไปนานไม่รู้ว่ากลับมาไฟต์นี้ ร่างกายแกจะเข้าที่เข้าฟอร์มหรือยังทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะ ผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้านมเปรี้ยวมากกว่าอยู่นะครับผมดูแล้วว่าหากวันนี้ร่างกายเจ้านมเปรี้ยวมาสัก 70-80% ผมมองแล้วว่าก็น่าจะเอาอยู่ ประสบการณ์น้ำเลี้ยงเชิงชก ผมดูแล้วว่านมเปรี้ยวเนี่ยมันจะดูดีกว่าเยอะเลย ช่วงหลังๆ แกก็กลับมาซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมด้วย หากไฟต์นี้เจ้านมเปรี้ยวมันทำร่างกายมาดีๆ ผมก็มองแล้วว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คู่ที่ 2 ของรายการนะครับผมยังไงก็ขอเชียร์ไปทางมวยค่ายพีเคแสนชัยไปอีกหนึ่งตัวแล้วกัน คู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้านมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ไปกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างโล่ทองกลวยในเมืองยิมปะทะกับสิงห์อุบลกระเป๋าลิงกี้ปะทะกันในพิกัด 133 ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าโล่ทองกลวยในเมืองยิมวันนี้มาลดไป 0.8 ปอนด์อายุ 16 ปีสูง 175 เซนติเมตรมาจากหนองบัวลำพูชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ค่ายกลวยในเมืองยิมจังหวัดหนองบัวลำพูน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 70 กิโลกรัมสำหรับเจ้าโล่ทองกลวยในเมืองยิมกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีจังหวะฝีมือ ครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกได้ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าโล่ทอง วงในคีบห่มขย่มตีก็ดีด้วย ไล่แขนแทงเข่าเจ็บเลยนะสำหรับตัวนี้เหลี่ยมเชิงดีเหลี่ยมเชิงไม่ธรรมดาท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบไม่ย่นง่ายๆด้วยสำหรับเจ้าโล่ทองกลวยในเมืองยิม5ไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ชนะไปถึง4ไฟต์แพ้มาเพียงไฟต์เดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าโล่ทอง แล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับสิงห์อุบลกะเป่าลิงกี้หรือว่าเจ้าสิงห์อุบลออุดอุดรเดิมนั่นแหละครับผมสำหรับเจ้าสิงห์อุบลวันนี้มาลดไป 1.2 ปอนด์อายุ 20 ปีสูง 180 เซนติเมตรมาจากอุบลราชธานีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 40 จนถึง 50 ไฟต์ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสำหรับเจ้าสิงห์อุบลกะเป่าลิงกี้หรือว่าสิงห์อุบลออุดอุดรเดิมนั่นแหละครับผมแกเป็นมวยขวาประเภทสูงยาวเข่าแหลมเสียบแหลมแทงเจ็บเตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูกเลยอะสำหรับเจ้าสิงห์อุบลบูดุดันเลยนะครับผมหมัดเท้าเข่าศอกแกออกได้หนักหน่วงปลายท้ายยกไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยอะมีลูกอึดลูกฮึดตลอดประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้น3ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยชนะมา2ไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าสิงห์อุบล มวยขวาเจอกับมวยขวานะครับผม มวยเข่าเจอกับมวยเข่า สำหรับคู่นี้ตีเข่าได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าท้ายๆปลายยก แรงใครจะหมดแรงใครจะยุบก่อนกัน ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับ มองไปมองมาส่วนตัวของผม ผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ความหลากหลาย และแรงปลายที่สม่ำเสมอของมุมแดงมากกว่าอยู่นะครับ อาวุธความหนักวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าโล่ทองนั้นมันจะดูดีมากกว่าด้วย หากวันนี้โล่ทองแกมาสู้ไม่กลัวรุ่นพี่ ก็มองแล้วว่าน่าจะสู้ได้ดีเลย กระดูกการผ่านมวยก็ดูดีกว่าเยอะนะครับผม สำหรับเจ้าโล่ทอง ไม่หมดไม่ยุบนี่มองแล้วว่าน่าจะแพ้ยาก คู่ที่ 3 ของรายการยังไงก็ยังออกชอบไปที่มวยสดอย่างเจ้าโล่ทองกลวยในเมืองยิมมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดง ไปปิดท้ายกันที่คู่เอก ก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่าง ศิวกร เกียรติเจริญชัย ปะทะกับเด่นภูไทซุปเปอร์เล็กมวยไทย ปะทะกันในพิกัด 140 ปอนด์ สำหรับฝ่ายแดงนะครับผม เจ้าศิวกร วันนี้แกมาลดไป 0.7 ปอนด์ อายุ 26 ปี สูง 170 เซนติเมตร มาจากสตูล ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 75 กิโลกรัม สำหรับเจ้าศิวกร เกียรติเจริญชัย กางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่อง ดักเตะดักแทงได้แม่นยำเลยนะครับผม สำหรับเจ้าศิวกร ออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเลยอะ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงก็ไม่ธรรมดา ออกอาวุธได้หลากหลาย อันตรายครบเครื่องดีจริงๆ ก่อนหน้านี้แกเข้าไปต่อยในวัน แกเสริมหมัดเสริมศอกบอกได้เลยนะครับผมว่าครบเครื่องเลยอะสำหรับเจ้าศิวกร แต่ฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ แกก็ยังทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สามไฟต์หลังแกชนะมาเพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้น ก็ต้องรีบกลับมาทำไฟต์ทำฟอร์มเพื่อเรียกศรัทธานะครับผม สำหรับเจ้าศิวกร เกียรติเจริญชัย แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเด่นภูไทซุปเปอร์เล็กมวยไทย สำหรับเจ้าเด่นภูไทวันนี้มาลดไป 0.5 ปอนด์ อายุ 27 ปี สูง 168 เซนติเมตร มาจากอุดรธานี ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายซุปเปอร์เล็กมวยไทยจังหวัดนนทบุรี น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 75 กิโลกรัม สำหรับเจ้าเด่นภูไทซุปเปอร์เล็กมวยไทยกางเกงสีแดง แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยเข่า ประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอด สาดแข้งหนักแรงทุกลูกเลยนะครับผม ต่อยหมัดหนักอาวุธหนักแรงเลยอะสำหรับเจ้าเด่นภูไท ต้นๆยกมีเช็คช่วงล่างให้เราเห็นกันเป็นบ่อยครั้ง เข้าในแกก็ยัดไส้แรง วงในล็อกรัดฟัดตีก็เหนียวแน่น บู๊ดุดัน ดื้อตื้อไม่เลิก ประเภทโดนมายังไงทอนไปอย่างนั้น ท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยนะครับผม สำหรับเจ้าเด่นภูไท สามไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ชนะมาสองไฟต์ แพ้เพียงไฟต์เดียวเท่านั้น ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับผม สำหรับเจ้าเด่นภูไท ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับ มองไปมองมา ส่วนตัวของผม ผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ผมยังออกชอบไปที่มวยบู๊ดุดันอย่างเจ้าเด่นภูไทมากกว่าอยู่นะครับ ต้นๆ ยกเนี่ยผมมองแล้วว่าน่าจะดูอึดอัดนิดหน่อย เพราะว่าฝีไม้ลายมือของเจ้าศิวกรเนี่ยแกก็ดูไม่ธรรมดาเลย แต่ถ้าว่าบทเบียดเสียดสีกันไป วัดความหนักกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าเจ้าเด่นภูไทเนี่ยมันจะดูดีกว่า ไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยนะครับผม สำหรับเจ้าเด่นภูไท คู่ปิดท้ายรายการยังไงผมก็ยังออกชอบไปที่เด่นภูไทมากกว่าอยู่ดี คู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมน้ำเงิน ก็จบไปแล้วนะครับ ครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกมวยไทยพลังใหม่ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆ น้องๆ มา ณ ที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหู รู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวที ทันทุกเหตุการณ์ ชำนาญทุกพื้นที่ ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลย ที่ SMS 99 อย่าลืมแอทไซน์ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ